แบบนี้ผมลืมถ่ายผมเผลอมาผมเพิ่งมาถ่ายเนี่ย มาถ่ายตอนเจอซิกเนี่ยนะ ใช่มาถ่ายตอนเจอซิก
I know what is happening in your world. I know you girls feel the same.
ผมมีอยู่3-4มือถือ
But it's not hard to create you girls.
แต่
Let's try.
มือถือเครื่องเก่าที่
Girl, I know you're looking for a man.
เป็น มือถือนี้ แต่มันเกมไม่ค่อยแหลกนะ ไม่ค่อยแหลกก็แย่ มือถือเก่าที่สุด ก็คืออาจจะเป็นมือถืออีกอันหนึ่งอะที่ผมใช้ถ่ายที่เป็นรหัส MOL อะที่เป็นหน้าปกคลิปนั่นแหละนะ ที่แหลกที่สุด โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆเด็ก เกือบตกไอ้สัส ที่อยากจะได้แต่เสียงซีมึงหยุดกรีดได้ไหม โอ้โห กูว่ากูตายเกมมึงแหลกขนาดนี้ กูจะตายเปล่าวะ แต่เห็นที่คนนึงบอก ไอ้ปั๊มมี่บอกว่าไอ้ตอนลงไปอันนั้นมันจะเล่นยากนั่นคือควบคุมไม่ได้เขาบอก ไหนดูหน่อยสิ เขาใช้กระถางหน้าจอเอาเหรอ น่าจะใช้วิ่งเหมือนเดิมคล้ายตอน แม่งไม่คล้ายตอนขับรถไฟเลย แต่ขับรถไฟมันก็แค่ โอ้ย